สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มินจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ self-care ที่ดูแลตัวเองในช่วงเป็นสิวนะคะ บางทีอ่ะมินเป็นสิวใช่ป่ะมินจะเป็นสิวที่เดิมซ้ำๆทุกๆเดือนอ่ะมันจะขึ้นแต่ตรงที่เดิม เข้าเรื่องเลยละกันในช่วงที่มินเป็นสิวมินทำยังไงบ้าง อย่างแรกนะคะมินจะเปลี่ยนอาหารการกิน ถ้าช่วงนี้มินเป็นสิวใช่ป่ะไม่ว่าจะเป็นสิวจากมลภาวะข้างนอกที่ออกไปเจอมา หรือว่าจะเป็นสิวแบบรอบเดือนประจำเดือน ก็คือมันจะเป็นสิวอักเสบมินก็จะต้องปรับเปลี่ยนการกินจากที่เคยกินของทอดบ้าง ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบอาหารคลีนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้คลีนทั้งหมดนะเพราะว่ามันทำใจกินไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราก็ค่อนข้างที่จะ balance กันให้มันแบบไม่ต้องมีของมันเกินไปก็ไปกินพวกต้มบ้างผัดบ้างนะเน้นไปที่อาหารที่มีไฟเบอร์ เราก็สังเกตตัวเองอะว่าช่วงนี้แบบเราไม่ค่อยได้กินผักเลยเนาะก็ไปกลับไปกินผักก็คือทำให้ลำไส้เราอะมันแบบมีสมดุลมากที่สุดนะคะ แล้วก็ของที่ใส่นมเหมือนพวกของหวานหรือว่าเป็นน้ำชงชานมอะไรอย่างเงี้ยอย่าเรียกว่างดเลยคือกินน้อยลงมากกว่าแต่น้อยลงที่แบบแทบจะไม่แตะเลยมินเป็นสิวใช่ปะมินก็จะเป็นสิวอักเสบที่แบบหายยากมาก มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มินกลับมาคิดว่าเออช่วงนี้เรากินอะไรแปลกหรือเปล่า ก็จะลดในส่วนนั้นลงไปนะคะ คืออะไรที่มันมาจากภายในอ่ะมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วแบบเดือนสองเดือนสามเดือนมันคือพฤติกรรมของเราด้วยที่แบบต้องปรับเปลี่ยนไปตามนั้น แล้วก็อย่างที่สองมินจะดื่มน้ำเยอะขึ้น บังคับตัวเองให้กินน้ำมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ระบบการขับถ่ายระบบการย่อยอ่ะมันดีขึ้น เอาจริงป้าร่างกายเราอ่ะถ้าแบบลำไส้เรามันดี ทุกอย่างมันก็จะแบบไปควบคู่กันมันก็จะดีขึ้น อย่างที่สามคือมินจะให้ความสำคัญกับการล้างหน้าตอนเช็ดพวก makeup อะมินก็จะเช็ดจนสำลีเป็นสีขาวหรือจนกว่ามินมั่นใจว่าเอออันเนี้ยไม่มีรองพื้นติดมาแล้วนะ มันไม่ใช่ว่าใครที่แบบเขาบอกว่าช่วงนี้แบบไปใช้ oil ล้างหน้าใช้ balm ล้างหน้าแล้วมันดีนะ คือต้องดูสภาพผิวของเราด้วย มันไม่มีผลิตภัณฑ์อันไหนที่แบบดีที่สุด แต่มันจะมีอันไหนที่เข้ากับเราที่สุด เหมือนอย่างมินผิวแห้งอะแต่มินรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เหมาะกับ cleansing oil ขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ยังมีบางอย่างที่ cleansing oil ไม่ได้ทำความสะอาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมเราก็ยังต้องมาเช็ดตากับพวก eye remover อยู่เออมินก็เลยเลือกที่จะใช้แบบเป็นน้ำนะคะ ในส่วนของการล้างหน้าใช่ไหมมินก็จะใช้โฟมล้างหน้าทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าก็จะเลือกตรงค่า พี เอช ของผิวอะไม่ได้เป็นด่างเป็นกรดมากเกินไปอะให้เขาแบบว่าเราล้างแล้วเรารู้สึกว่าผิวเรามันไม่เอียด คือมินจะลงสกินแคร์ให้น้อยที่สุดในช่วงที่เป็นสิว ทุกคนลองคิดดูนะว่าถ้าเรายิ่งโบกสกินแคร์ไปหลายๆชั้นอะต่อให้มันจะเป็นสกินแคร์ที่เขาบอกว่าอันนี้ช่วยเรื่องสิวนะ อันนี้ช่วยเรื่องสิวนะ ถ้ามันบวกกันเยอะๆอะมันก็จะแบบมันเยอะ มันจะหนา แล้วคิดดูว่าผิวเรามันก็ไม่สบายอะจากที่แบบเป็นสิวอยู่แล้วก็อาจจะทำให้อุดตันเพิ่มขึ้นไปอีก มินก็จะเลือกสกินแคร์ที่แบบลง layer ให้น้อยที่สุด จะแค่แบบเช็ดหน้าแล้วก็น้ำตบ แล้วก็ต่อด้วย เซรั่มแล้วก็ครีม moisture สักตัวหนึ่งก็คือพอแล้ว ต่อให้เราเป็นผิวไม่ได้เป็นสิวอะคือมินก็จะไม่ได้ทาให้มันเยอะเกินอะมีการออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยนะคะ ที่จะทำให้แบบมีเหงื่อบ้างให้ร่างกายเรามันได้แบบขับของเสียผ่านทางเหงื่อบ้างเพราะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเลย แล้วก็เป็นคนเหงื่อออกยากมาก ต้องทำอะไรบ้างให้ร่างกายเรารู้สึก active เออให้ต่อมอะไรมันได้ทำงานบ้าง ส่วนในเรื่องของการดูแลผิวหน้าจริงๆ ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าเปลี่ยน step ขั้นตอนการทา skincare ให้มันน้อยลง แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสิวโดยตรงนะคะ ก็มาถึงใน part ที่มินจะให้ความรู้กับทุกคน การที่เราเป็นสิวซ้ำซากเกิดที่จุดเดิมๆซ้ำๆคือมันมีสาเหตุนะหลายคนคิดว่าเฮ้ยนี่เป็นสิวฮอร์โมนแน่เลยหรือว่าการใช้ชีวิตที่แบบล้างหน้าไม่สะอาดสาเหตุจริงๆของมันอะบางทีอาจจะไม่ใช่แค่ในส่วนนั้นก็ได้ในผิวของเราอะมันจะมีแบคทีเรียอยู่ตัวหนึ่งที่แบบคอยปรับสมดุลในผิวของเราชื่อว่าไมโครไบโอมอย่างที่เห็นว่าคนไหนผิวดีหน้าใสจังเลยอะไรเงี้ยคือคนพวกนั้นอะเป็นคนที่เขามีสมดุลของแบคทีเรียไมโครไบโอมที่ดีแต่ว่าคนที่ผิวเป็นสิวอะเขาจะมีแบคทีเรียของเขาตัวหนึ่งที่อยู่ในผิวของเขาเลยคือแบคทีเรียตัวนี้จะชื่อว่า C. acne นะคะเป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวโดยตรงจากงานวิจัยล่าสุดนะคะพบว่า C. acne เขามีแบคทีเรียย่อยในตัวของเขาอีกทีหนึ่งชื่อว่า Phylotype วัน เอ วัน โอเคพอมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะมันเริ่มง่ายแล้วเพราะว่าพอทุกคนเริ่มรู้ว่ากระบวนการการเกิดสิวซ้ำซากมันเป็นยังไงเราต้องมาหาวิธีแก้กันนะคะจะต้องใช้สารที่ชื่อว่า polyphenol มายับยั้งหรือว่ากำจัดให้เขาหายไปเลยตัว polyphenol อ่ะเป็นสารที่คิดค้นได้จากไฟโลไบโอมานะคะอันนี้เป็นสารสำคัญใหม่ของแบรนด์ LAROCHEPOSAY มีสารนั้นสารนี้เยอะแยะไปหมดแล้วเราจะไปหาสารนั้นมาได้จากที่ไหนใช่ปะอยู่ในหลอดนี้ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือ Effaclar Duo Plus M นะคะสูตรนี้เขาจะช่วยให้สิวแห้งไวขึ้นคือเขามีงานวิจัยรับรองนะคะว่าหลอดนี้จะสามารถทำให้ปรับสมดุลของผิวทำให้ลดการเกิดสิวซ้ำซากแล้วก็สามารถทำให้สิวแห้งไวได้ในแปดชั่วโมงนะคะช่วงนี้มีใช้ตัวนี้อยู่นะคะตรงนี้เห็นไหมมีเป็นสิวทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันมีเรื่องให้เครียดหลายอย่างงานเยอะนอนดึกมันก็เลยขึ้นมานะคะเม็ดหนึ่งแล้วก็กำลังจะกลายเป็นสิวอักเสบแล้วมีน่ะมีตัวนี้อยู่มันก็เลยทาไปเลยค่ะสรุปสิวตอนนี้มันไม่เป็นสิวอักเสบแล้วทุกคนมันแค่ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบรอยแดงนูนเฉยๆอะก็คือต้องรอให้เขายุบไปเรื่อยๆคือมีใช้มาประมาณสี่วันละมีก็ทาทับไปเลยนะทั้งหน้าหลอดนี้ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องอะสิวบนหน้าเราก็จะลดลงจะยุบลงแล้วก็ทำให้พวกรอยสิวต่างๆอะดูจางขึ้นด้วยอย่างตัวนี้มินจะทาก่อนนอนนะคะแปดชั่วโมงอะทุกคนก็คือครบเวลานอนพอดีตื่นมาหน้าก็คือแบบมันไม่เป็นหัวหนองแล้วแล้วมันก็ค่อยๆยุบลงเป็นเหลือแค่แบบแดงๆนะคะในส่วนของเนื้อครีมนะคะเดี๋ยวมินจะให้ดูนะจะบอกว่าทาง่ายมากคือมินทาต่อจากพวกเซรั่มต่างๆนี่แหละแล้วเขาก็แบบซึมเข้าผิวไปเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย บอกเลยนะว่าถ้าจะหามอยเจอไรเซอร์อันหนึ่งที่ทาช่วงเป็นสิวอะหลอดนี้คือจบฝากด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบกำลังเป็นสิวอยู่นะ หรือว่าเครียดกับสิวที่เป็นมานานมากๆอะไม่รู้จะทำยังไง ลองไปใช้ตัวนี้ดูก่อน แล้วก็ปรับการใช้ชีวิตของเราด้วยนะ LAROCHEPOSAY อะเป็นแบรนด์ที่เข้าใจคนเป็นสิวมาก ใครสนใจก็ไปซื้อตามที่มีลงไว้ให้นะคะโอเคเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแนวๆนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย